ได้79คะแนน ก็พอออกมาศิลปะทำกับ แม่เจเลยนี่ดูกูก็อย่าง ได้ดี ดีแล้วได้ดี
ทดสอบ
ทดสอบ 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 ทดสอบ
ทดสอบ
สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูรินดาอินทรัตน์คุณครูที่เคารพทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1และดิฉันนางสาวนาขวัญเสนาลาค่ะ
ผมนายสิทธิพรเพชรทองครับ
และดิฉันนางสาววรรณศักดิ์
ซึ่งพวกเราทั้งสามคนรับบทเป็นพิธีกรสำหรับดำเนินการแสดงที่มีชื่อว่าบ่วงเปรตเรื่องราวจะเป็นยังไง น่ากลัวมากแค่ไหน ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังการแสดงของพวกเราได้ณบัดนี้ค่ะ
บ่วงเปรตเรื่องเล่าขานของครอบครัว ครอบครัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงบ่วงแห่งกรรม จากการทำร้ายผู้อื่น หรือบุพการีของตน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา และใจจนได้รับความเจ็บปวด หากจะเป็นทางกายที่สามารถรักษาได้ ส่วนทางใจนั้นยากที่จะรักษา ดังเรื่องราวของมาลี ซึ่งเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่อยู่ด้วยกัน 4 คน นายคำ นางทองและมาลี นายคำเป็นพ่อที่รักครอบครัว และเป็นเสาหลักของบ้าน นางทองเป็นผู้หญิงที่พูดจาอ่อนหวาน ซึ่งทั้งสองมีนิสัยชอบตามใจลูกอยู่เสมอ พอหลังจากสูญเสียชาลี ซึ่งเป็นพี่ชายของมาลีจากอุบัติเหตุ ทั้งสองจึงตามใจและคอยประคบประหงมมาลีตลอดมา จนทำให้มาลีมีนิสัยเอาแต่ใจ ก้าวร้าว และเกเร
วันหนึ่งขณะที่นายคำและนางทองกำลังช่วยกันทำขนมพองขนมลาเพื่อนำไปขาย มาลีก็ได้เดินเข้ามาตั้งใจขอเงินจากทั้งสองเพื่อไปเที่ยวและดื่มเหล้ากับเพื่อน พ่อและแม่ก็ต่างปฏิเสธ เพราะช่วงนี้ฝนตก รายได้เดียวที่มีก็มาจากการขนมพองขนมลาขาย มาลีโกรธมากเมื่อทุกอย่างไม่เป็นดังต้องการ เธอจึงเดินไปหยิบทุกอย่างมาปาใส่พ่อและแม่เพื่อระบายความโกรธ จนเธอได้หันไปเห็นไม้ที่อยู่ข้างๆ เธอจึงเดินไปหยิบหวังจะมาทุบตีพ่อแม่ แต่โชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ทำให้ได้เข้ามาห้ามเหตุการณ์ดังกล่าว จากนั้นจึงได้เข้าไปห้ามมารีแล้วรีบพาเธอเดินออกมาในทันที พ่อและแม่เสียใจมากที่ไม่สามารถห้ามหรือสั่งสอนลูกให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ทั้งสองได้แต่กอดปลอบใจกัน และหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
ทางด้านของมาลี เธอก็ยังมีอาการหงุดหงิดเหมือนเดิมไม่
ลงทดสอบ
ชาวบ้านที่ได้เข้ามาช่วยก็สั่งสอนให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่เธอทำไปมันผิดและบาปหนักหนา มาลีไม่เข้าใจเพราะไม่เคยเชื่อว่าบาปกรรมนั้นมีอยู่จริง เพื่อให้มาลีได้เข้าใจ ชาวบ้านก็เริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับเปรตให้เธอได้ฟัง
ว่ากันว่า เปรตเป็นผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ได้ก่อกรรมที่ร้ายแรงไว้เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ เช่น การทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกาย วาจา และใจ โดยเฉพาะผู้เป็นบิดามารดาของตน ซึ่งเปรตจะมีรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาล ปากเท่ารูเข็ม ผอมจนเห็นแต่กระดูก ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลแห่งกรรมจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น ชาวบ้านยังได้บอกอีกว่า หากมาลียังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ เมื่อเธอตาย เธออาจกลายเป็นเปรตที่มีแต่ความเจ็บปวดและทรมานก็เป็นได้
มาลีเงียบไปครู่หนึ่ง แต่เธอก็ยังคงไม่เชื่อและคิดว่านี่เป็นตำนานความเชื่อที่แต่งขึ้นมา หลังจากนั้นเธอจึงรีบกลับบ้านเพราะตอนนี้โพล้เพล้ใกล้มืดเต็มที
พอถึงบ้าน มาลีก็พบว่าบรรยากาศภายในบ้านมีความผิดปกติ ทั้งความเงียบสงัดให้ความรู้สึกวังเวง ชวนขนลุก และอากาศที่เย็นลงเรื่อยๆ เธอตะโกนเรียกหาพ่อและแม่ ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆ มาลีได้หันไปเห็นเงาดำลักษณะคล้ายพี่ชายของเธอยืนอยู่ เมื่อมาลีขยี้ตา เงาดำนั้นก็หายไป เธอไม่คิดอะไรจึงเดินไปนอนรอพ่อแม่ที่แคร่แล้วเคลิ้มหลับไป
มาลีสะดุ้งตื่นขึ้น ทำให้เธอได้เห็นเปรตตัวหนึ่งกระชะโงกหน้าดูเธออยู่ มาลีตกใจร้องไห้กระวนกระวาย จะหนีก็หนีไม่ได้เพราะเหมือนโดนอะไรบางอย่างทับอยู่จนแทบไม่สามารถขยับตัวได้เลย เปรตตัวนั้นค่อยๆชะโงกหน้าเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มาลีจะได้สังเกตเห็นว่าผีเปรตตัวนั้นคล้ายพี่ชายของเธอ มาลีร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเหมือนคนขาดสติ
บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสำใบลามทรมานอีหลี ปากสำหูเข็มนอ ห้องให้ไผซอยหือ หากบ่มีไผซอยใด เป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดมือ
เมื่อพ่อและแม่มาถึงบ้านได้เข้ามาเห็นมาลีกำลังนอนดิ้นและร้องไห้เหมือนคนจะขาดใจตาย จึงได้รีบวิ่งไปปลุกลูกของตนด้วยความตกใจ มาลีลืมตาตื่นขึ้นและได้รีบพุ่งมากอดแม่เอาไว้ จากนั้นขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้กระทำลงไปในวันนั้น พ่อและแม่ให้อภัยทั้งสามก็โอบกอดกันพร้อมน้ำตา
เช้าวันต่อมา
นายคำ นางทอง และมาลี ได้ตื่นเช้า มาเตรียมปิ่นโตและขนมพองลาเพื่อไปทำบุญที่วัด เนื่องด้วยวันสารทเดือนสิบ
ดังเลยว่าไม่หวังไม่เชิญ อักรองเลยอักรอง พี่มดทำดีมากเลยห้องนี้ ทำดีมากเลยค่ะผอห้องนี้ ห้องนี้ทำดีมากเลย
ทั้งสามได้ร่วมกันแผ่จาก อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงพี่ชาย หลังจากนั้นขณะที่ทั้งสามกำลังเดินกลับบ้าน มาลีได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้พ่อและแม่ฟัง ทั้งสองตกใจมาก เพราะไม่คาดคิดว่าเปรตตัวนั้นจะเป็นชาลี พ่อแม่ซึ้งใจมากที่ชาลีได้มาช่วยเตือนสติน้องให้ สำนึกต่อสิ่งที่ตนทำ แล้วทั้งสามคนก็โอบกอดกันด้วยความดีใจที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ขณะเดียวกัน มาลีก็ได้เห็นพี่ชายของตนกำลังยืนมองอยู่ มาลียิ้มทั้งน้ำตาและได้โบกมืออำลาพี่ชายของตน หรือชาลี เปรตตัวนั้นก็ค่อยๆหายไปอย่างสงบ จากเรื่องเล่าขานดังกล่าวแสดงให้เห็นแล้วว่าบ่วงแห่งกรรมล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้น หากแต่ผู้ใดมีสติและสำนึกได้ ผลที่ตามมาจะนำพาเราไปซึ่งแสงสว่างที่ปลายทางของชีวิต
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชุดการแสดงเรื่องบ่วง